สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม วันนี้เวลา 8:48 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประจำปีการศึกษา 2566 เป็นวันที่ 2 มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะการบัญชีและการจัดการ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ วิทยาลัยการเมืองการปกครอง คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,960 คน มหาวิทยาลัยมหาสารคามมุ่งมั่นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศ โดยจัดการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐานทันสมัย เน้นการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และพัฒนาศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อให้บัณฑิตทุกคนเพียบพร้อมด้วยทักษะ ความรู้วิชาการ มีคุณธรรมจริยธรรม ทั้งยังสามารถเป็นที่พึ่งของชุมชน และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ เวลา 13:39 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปวัดหนองแดง ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือก ทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธสิริเกษตร และทรงเททองหล่อพระเกศที่ซึ่งหลวงปู่ขำเกสาโรเจ้าอาวาสวัดหนองแดง พระมหาเถระที่มีอายุพรรษามากที่สุดรูปหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม มีดำริให้จัดสร้างขึ้นเพื่อนำรายได้จากการเช่าบูชาใช้รักษาผู้ป่วยยากไร้ พระภิกษุอาพาธและสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลนาโพซึ่งอยู่ห่างจากวัดหนองแดงไปประมาณ 18 กิโลเมตร โรงพยาบาลตั้งอยู่ที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียงดูแลรักษาสุขภาพประชาชนในพื้นที่ห่างไกลปัจจุบันได้น้อมนำพระราชดำริด้านการดูแลสุขภาพประชาชนส่งเสริมพัฒนาเด็กในพื้นที่ห่างไกลให้เติบโตสมวัยอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขรวมถึงดูแลผู้สูงอายุให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ สำหรับพระพุทธสิริเกษตรที่เข้าพิธีพุทธาภิเษกในวันนี้มีขนาดหน้าตัก 5 นิ้วจัดสร้าง 70 องค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษาวันที่ 2 เมษายน 2568 นอกจากนี้ยังจัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกรุ่นทูลเกล้าจำนวน 99,999 เหรียญได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับบนเหรียญที่ระลึกเพื่อความเป็นสิริมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำชมนิทรรศการชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
วันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 15:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่า เวลาประเทศไทย
The team decided to go back
6 ชั่วโมง หลังจากสมเด็จ
in history for inspiration.
พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
To a lot of nice design from Bangkok.
ทรงแสดงปาฐกถาเรื่องวิวัฒนาการของชุดไทย
Wearing very
และงานหัตถศิลป์ผ้าไทย
nice but
ภายในงานนิทรรศการผ้าไทย
and different in form
ณ ห้องมิตราสมาคม
fabric being used.
อาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนแล้วทรงนำผู้เข้าร่วมงานชมนิทรรศการชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญฉลองพระองค์ 13 องค์ ที่จัดเก็บณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาจัดแสดง ประกอบด้วยฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยม 8 องค์ จัดแสดงณห้องศรีอยุธยา ได้แก่ฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้นทรงในการเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2566 เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2566 ฉลองพระองค์ชุดไทยจิตรลดาทรงในการเสด็จไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2562 ฉลองพระองค์ชุดไทยอมรินทร์ทรงในการเสด็จไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันปิยมหาราช เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2562 ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานทรงในโอกาสโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับพระประมุขประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีและผู้แทนประเทศซึ่งเป็นผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเปกครั้งที่ 29 ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีประยุกต์ทรงในโอกาสทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ฉลองพระองค์ชุดไทยดุสิตทรงในโอกาสพระราชทานพระอนุญาตให้ทีมงานโวกประเทศไทยฉายพระรูปเพื่อนำไปตีพิมพ์เป็นแฟชั่นเซ็ตภายใต้ชื่อ In Royal Fashion เมื่อเดือนมิถุนายน 2562 ฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยทรงในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2562 และฉลองพระองค์ชุดไทยจักรพรรดิทรงในการเสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายอัลแบร์ที่ 2 แห่งราชรัฐโมนาโกกับนางสาวชาลีนวิสต็อกเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2554 พร้อมกันนี้ได้จัดแสดงผ้ายกลวดลายโบราณและร่วมสมัยอาทิผ้ายกลายเกล็ดพิมเสนลายพุ่มลายดอกลอยและลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี จากนั้นทรงนำชมฉลองพระองค์ชุดสากล 5 องค์จัดแสดงณห้องสุโขทัยได้แก่ฉลองพระองค์ผ้าชาวไทยภูเขาเผ่ามงตัดต่อลายบนผ้าไหมเปลือกสีขาวนวลทรงในโอกาสทรงเป็นประธานตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญารอบตัดสินระดับประเทศณหอประชุมกองทัพเรือเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีประดับด้วยลูกไม้ทรงในโอกาสทรงเป็นประธานในโครงการเทศกาลไหมไทย 2565 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2565 ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ปักประดับลูกไม้และลูกปัดทรงในโอกาสทรงเป็นประธานงานเปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยและทรงเสวนาวิชาการในหัวข้อการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลณศูนย์การค้าไอคอนสยามเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2563 ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี เทคนิคไหมแต้มหมี่ซึ่งเป็นผลงานชนะเลิศเหรียญทองจากการประกวดประเภทผ้าเทคนิคสร้างสรรค์โดยนางสาวสุชาดาวิมลรัตนกิจกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝายจังหวัดขอนแก่น และฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขิดนารีรัตนราชกัญญาปักลูกปัดส่งในโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดนิทรรศการสิริราชภัตราบรมราชินีนาถณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 พร้อมกันนี้ได้จัดแสดงผ้าลายพระราชทานจากการประกวดในโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกรวมทั้งการจัดแสดงชุดของแบรนด์ไทยที่นำผ้าไทยมาตัดเย็บเป็นแฟชั่นร่วมสมัยประกอบด้วยแบรนด์สิริวัณณวรีนำเสนอชุดราตรีผ้าไหมมัดหมี่ทอมือลวดลายกราฟิกจับคู่กับเฉดสีเทาไล่ระดับเติมมิติและความหรูหราด้วยงานปักที่นำลายผ้าไทยมาสร้างสรรค์ใหม่ด้วยคริสตัลสีเข้มรวมทั้งชุดราตรีทรงเกาะอกผ้าไหมมัดหมี่สีน้ำตาลย้อมแบบไทยดำตกแต่งด้วยลูกปัดและลูกไม้ แบรนด์อาซาว่านำเสนอเสื้อเชิ้ตแขนยาวผ้าไหมใส่กระโปรงยาวผ้าไหมยกดอกและชุดกระโปรงสั้นเกาะอกสั้นผ้าไหมยกดอกตกแต่งแคปหลังโดยนายอดุลมูลชาติกลุ่มไหมสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ปักลูกปัดและเลื่อมทั้งชิ้น แบรนด์วาทิตอิทธินำเสนอชุดกระโปรงยาวเกาะอกทรงตรงผ้าไหมยกดอกจากกลุ่มทอผ้าลายมงคลมนตราธิการแบรนด์ตกแต่งผ้าไหมออร์แกนซ่ารูปดอกไม้ และแบรนด์ไชโกเลเบลนำเสนอชุดกระโปรงยาวเข้ารูปไหล่เบี่ยงผ้าไหมมัดหมี่ทอมือจับจีบโดยนักออกแบบรุ่นใหม่นายทวีศักดิ์จตุวรรณ ประเทศไทยได้ประกาศขึ้นบัญชีชุดไทยพระราชนิยมเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 เห็นชอบเสนอรายการชุดไทย ความรู้ งานช่างฝีมือ และแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติ เป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกด้วย นิทรรศการผ้าไทย ชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity จะจัดจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ โดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน ได้จัดสาธิตงานหัตถศิลป์ไทย อาทิ เบญจรงค์ร่วมสมัย ที่ผสมผสานลวดลายภาคใต้ จักสานย่านลิเภา ทั้งแบบดั้งเดิมและแบบร่วมสมัย เป็นเครื่องใช้และเครื่องประดับอันประณีต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ที่วัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา 15 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตราวชิรพัทธโสภาเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ณวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ทรงพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในพระอบแล้วบรรจุลงในพระเจดีย์มอบให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีอัญเชิญไปประดิษฐานในบุษบกบนพระมหาธาตุเจดีย์ชั้นสอง จากนั้นผู้แทนพระองค์เปิดพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ วัดตะโกร่วมกับศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2557 ตามดำริของพระมงคลสิทธาจารย์สำรวยปาสาธิโกอดีตเจ้าอาวาสวัดตะโกรูปที่ 4 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเป็นพุทธศาสนสถานสำคัญที่แสดงให้เห็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนออกแบบโดยคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากร รูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังการองรับด้วยฐานแปดเหลี่ยมแวดล้อมด้วยเจดีย์บริวารอีก 8 องค์ องค์เจดีย์ตั้งอยู่บนอาคารกว้าง 35 เมตรมีลานประทักษิณโดยรอบมุมทั้ง 4 ทิศมีศาลาทิศและหอระฆังตั้งอยู่ ภายในอาคารเป็นโถงประดิษฐานสรีรสังขารพระมงคลสิทธาจารย์สำรวยปาสาธิโก นอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการและภาพจิตรกรรมฝาผนังบริเวณโถงอาคารเล่าเรื่องราวประวัติวัดตั้งแต่แรกสร้างจนถึงช่วงก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์รวมถึงประวัติของพระมงคลสิทธาจารย์ประวัติพระวชิรภาวนาภิรัตน์และเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบอำเภอภาชีซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวลาวที่อพยพมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ ในการนี้วางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะสรีระสังขารพระมงคลสิทธาจารย์พระเถระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีราจารวัตรงดงามจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก วัดตะโกเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายในสมัยกรุงธนบุรีถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นราวปี 2320 ชาวบ้านตะโกอพยพจากนครหลวงเวียงจันทร์มาตั้งรกรากอยู่บริเวณตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีต้นตะโกขึ้นอยู่มากจึงเรียกว่าบ้านตะโกครั้นเมื่อสร้างวัดขึ้นราวปี 2345 จึงเรียกว่าวัดตะโกได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2541 และได้รับการพัฒนาเรื่อยมามีการสร้างถาวรวัตถุขยายพื้นที่วัดจัดการศึกษาสำหรับพระภิกษุและบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆทำให้วัดมีความรุ่งเรืองปัจจุบันมีพระวชิรภาวนาภิรัตน์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา 65 รูป องคมนตรีติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปติดตามความก้าวหน้าการเพาะเลี้ยงปลาเทราที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงป่าเมี่ยงตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่หน่วยวิจัยและพัฒนาประมงบนพื้นที่สูงแห่งที่2ของมูลนิธิโครงการหลวงต่อยอดและขยายผลมาจากหน่วยวิจัยประมงบนพื้นที่สูงดอยอินทนนท์เพื่อเพาะเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์ พื้นที่นี้มีศักยภาพเนื่องจากมีอากาศเย็นและมีน้ำจากลำธารห้วยแก้วไหลผ่าน โครงการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่สนับสนุนการทำโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนุบาลปลามีบ่อเพาะเลี้ยง 18 บ่อนำลูกปลามาจากสถานีอินทนนท์อนุบาล 22,000 ตัว มีแผนสร้างบ่อเพาะเลี้ยงเพิ่มอีก 12 บ่อปรับปรุงฝายน้ำลำน้ำห้วยแก้วและก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ จากนั้นตรวจเยี่ยมอาคารแปรรูปประมงสำหรับรองรับการแปรรูปปลาเรนโบว์เทราต์ที่ครบวงจรได้มาตรฐานสะอาดและปลอดภัยต่อผู้บริโภค ต่อจากนั้นไปติดตามการปรับปรุงพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนสำหรับจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้กาแฟภายใต้ร่มเงาแบบครบวงจรเพื่อส่งเสริมการปลูกกาแฟอาราบิก้าในระบบอนุรักษ์และพัฒนาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่มีชีวิตถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านกาแฟแก่ผู้ที่สนใจ และนอกจากนี้ได้ตรวจเยี่ยมโครงการปรับปรุงฝายในลำน้ำแม่ลาภายในโครงการหลวงตีนตกเพื่อป้องกันอุทกภัยและการพังทลายของตลิ่งในช่วงหน้าฝนและเป็นแหล่งน้ำสำรองแก่ราษฎรในตำบลห้วยแก้วและพื้นที่ใกล้เคียงช่วงหน้าแล้ง
และอีกส่วนหนึ่งก็คือกับในส่วนของบ่อพักน้ำแล้วก็
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ